พุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา นะโมสัพพัญญุตยานะ เอเตนะ สัจเจนะ พุทธรักขิโตโหตุพุทธสังมังคลังโลเก เมตัญจะสัพพโรกัสมิงมานะสัมภาวะเยอัปปริมาณัง พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ
ด้วยอานุภาพ
ด้วยอานุภาพ
แห่งพระพุทธเจ้า
แห่งพระพุทธเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระอริยสงฆ์เจ้า
พระอริยสงฆ์เจ้า
ขอบุญที่ข้าพเจ้า
ขอบุญที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำมาแล้ว
ได้กระทำมาแล้ว
ตั้งแต่อดีตตอนต้น
ตั้งแต่อดีตตอนต้น
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ณขณะนี้
ณขณะนี้
ผลพึงมี
ผลพึงมี
แก่ข้าพเจ้าเพียงเท่าใด
แก่ข้าพเจ้าเพียงเท่าใด
ขออุทิศให้
ขออุทิศให้
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ไม่มีที่สุด
ไม่มีที่สุด
ไม่มีประมาณ
ไม่มีประมาณ
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงถึงแด่
จงถึงแด่
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูอาจารย์
ครูอาจารย์
ตลอดทั้ง
ตลอดทั้ง
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหมด
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหมด
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงถึงแด่
จงถึงแด่
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เชื้อโรคในกาย
เชื้อโรคในกาย
เทวดา
เทวดา
ที่รักษาข้าพเจ้า
ที่รักษาข้าพเจ้า
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงถึงแด่
จงถึงแด่
พระมหากษัตริย์ไทยทุกท่าน
พระมหากษัตริย์ไทยทุกท่าน
ตลอดทั้ง
ตลอดทั้ง
พระบรมสานุวงศ์
พระบรมสานุวงศ์
พระสยามเทวาธิราช
พระสยามเทวาธิราช
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงถึงแด่
จงถึงแด่
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
เปรต
เปรต
ยักษ์
ยักษ์
นาค
นาค
ครุฑ
ครุฑ
คนธรรพ์
คนธรรพ์
กุมภัณฑ์
กุมภัณฑ์
เทวดาทุกหมู่เหล่า
เทวดาทุกหมู่เหล่า
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงถึงแด่
จงถึงแด่
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กินเป็นอาหาร
ได้กินเป็นอาหาร
ได้ทำร้าย
ได้ทำร้าย
ทำลาย
ได้ทำลาย
ทำให้ชีวิต
ทำให้ชีวิต
ตกหล่นและเสียหาย
ตกหล่นและเสียหาย
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
ได้ส่วนบุญ
จงได้ส่วนบุญ
เท่าเทียมกัน
เท่าเทียมกัน
กับข้าพเจ้า
กับข้าพเจ้า
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ได้ถึง
ได้ถึง
พระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในปัจจุบันชาตินี้เถิด
ในปัจจุบันชาตินี้เถิด